องคุลิมาลมีมาลัยนิ้วมือ100 นิ้วหรือ1,000 นิ้วครับ กี่นิ้วครับพี่หนุมานกี่นิ้วครับ นิ้วครับ
เรื่องขององคุลิมาลเนี่ยนะที่จริงถ้าแปลตามศัพท์แล้วองคุลิมาลเนี่ยแปลว่า มาลัยแห่งนิ้วมือ นะองคุลีคือนิ้วนี้นิ้วโป้งนะ เรื่องของเรื่องก็คือเป็นเกร็ด ในพุทธประวัตินะ หรือพูดถึงคนที่เป็นคนตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือ นะแล้วก็ถูกอิจฉาริษยาโดยบรรดาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาด้วยกัน จนท้ายที่สุดก็ไปเป่าหูพระอาจารย์บอกว่าจะต้องไปฆ่าคนแล้วเอานิ้วเนี่ยมาร้อยเป็นพวงมาลัยรอบคอให้ครบจำนวนบางคนก็ว่าร้อยบางคนก็ว่าพันเดี๋ยวเรื่องนี้จะว่ากันอีกทีหนึ่ง องคุลิมานี่พยายามจะฆ่าพระพุทธเจ้าในระหว่างนั้นเนี่ยเป็นนิ้วสุดท้าย ถ้าครบฆ่าพระพุทธเจ้าปั๊บเนี่ยจะครบนิ้วที่ต้องการเอามาร้อยเป็นพวงมาลัยแล้วก็จะจบหลักสูตรอะพูดง่ายๆไปขอปริญญาบัตรจากพระอาจารย์ได้ พยายามจะฆ่าพระพุทธเจ้าถึง3ครั้งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่ในท้ายที่สุดในระหว่าง จังหวะที่จะสังหารหรือว่าจะฆ่าพระพุทธเจ้านั่นแหละ พระเจ้าก็ให้หลักธรรมนะ จนทำให้องคุลิมาลเนี่ยกลับใจ งั้นคนที่กลับใจเนี่ยก็จะได้เรียกว่าแม้แต่โจรองคุลิมาลยังกลับใจใครก็กลับใจได้พูดง่ายๆว่าแม้แต่คนที่เลวที่สุดนะจะต้องฆ่าคนอะไรต่ออะไรในท้ายที่สุดก็กลับมาเป็นคนที่เรียกว่าบรรลุธรรมได้ แม้แต่โจรองคุลิมาลยังกลับใจงั้นใครที่เป็นคนชั่วทั่วๆไปก็สามารถกลับใจได้เปลี่ยนจากชั่วเป็นดีได้ นี่คือสาระสำคัญของเรื่ององคุลิมาลนะแต่ประเด็นยังมีต่อไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย องคุลิมาลหรือว่ามาลัยแห่งนิ้วมือที่เอามาร้อยคอเนี่ยมันสักเท่าไหร่กันแน่ ถ้าตามที่พูดกันรวมทั้งที่ว่ากันในตามตำราในรุ่นหลังๆเนี่ยก็จะบอกว่าขาดอีกนิ้วเดียวจะครบ100นิ้วก็มี บางคนบอกว่าขาดอีกนิ้วเดียวจะครบ 1,000 นิ้วก็มีแต่ถ้าว่าเอาตามความเป็นจริงเนี่ยถ้าพวงมาลัยที่ใช้นิ้วโป้ร้อยกันเนี่ย ถ้า1,000เนี่ยนะ มันคงจะร้อยกันถึงขานะเพราะมันคงจะเยอะมากแล้วมันคงจะหนักมากแล้วถ้าเกิดแกจะไปเที่ยวฆ่าคนเป็นร้อยเนี่ยให้เป็นพันให้ครบเนี่ยฆ่ามา999คนก่อนจะไปฆ่าคนสุดท้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยดูแล้วท่าทางแกน่าจะตายก่อนอาจจะถูกคนอื่นฆ่าก่อนนั้นบรรดาพระอาจารย์ในรุ่นหลังๆนะอย่างพระภิกษุศรีราจาระซึ่งเป็นพระภิกษุชาวอังกฤษเนี่ยก็บอกว่าน่าจะประมาณสัก99แล้วจะครบร้อย พระพุทธท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุท่านก็บอกว่าน่าจะประมาณสัก100แต่แน่นอนละจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญประเด็นอยู่ที่ว่า องคุลิมาลเป็นโจรแล้วกลับใจเมื่อเจอกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ด้วยแต่ว่าในตอนบั้นปลายของชีวิตท่านท่านก็ไม่พ้นกรรมที่ท่านเคยทำไว้ ถ้าจำไม่ผิด ท่านก็ถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตแม้ว่าในระหว่างทางนั้นก็ยังถูกทำร้ายเพราะคนที่เคยถูกฆ่าเป็นญาติโกโหติกาคนที่ถูกฆ่าเนี่ยก็ขว้างก้อนหินขว้างอะไรต่ออะไรในระหว่างที่ไปภิกขาจารแล้วในท้ายที่สุดก็ จบชีวิต ดับขันด้วยการถูกทำร้ายด้วยเช่นกันงั้นแง่คิดจากเรื่ององคุลิมาลก็มีหลายแง่น่าสนใจนะสำหรับน้องๆถ้าต้องการจะ รู้เรื่องขององคุลิมาลด้านหนึ่งอยู่ในหนังสือกามนิตฉบับ cartoon เล่มนี้ เรื่องขององคุลิมาลเป็นเรื่องแทรกอยู่ในหนังสือกามนิตวาสิฏฐีด้วย ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้จากวรรณคดีเรื่องเก่าๆที่เอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ แล้วพบกับรายการ เกร็ดความรู้ จาก cartoon learning ได้ทุกวันอาทิตย์เวลาประมาณ 20:15 ทางบนนายทีวีสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ